จะเทศ ถึงเรื่อง ความดีคนดีทำง่าย คนชั่วทำยาก ความชั่วคนดีทำทำยาก คนชั่วทำง่าย ให้ฟังอีก เพราะวันก่อนนั้นเทศนิดหน่อยแล้วก็แล้วไป วันนี้จะเทศเพิ่มเติมอีก คงไม่เบื่อ ผู้ฟังก็คงจะไม่เบื่อ เพราะนักปราชญ์ทั้งหลาย เมื่อมันเบื่อคำสอนของพระพุทธเจ้า อันนี้ก็คำสอนพระองค์นั่นเอง คนที่ชอบใจ ในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ายิ่งฟังเท่าใดก็ยิ่งซาบซึ้งเข้าไป เพราะ ธรรมะคำสอนพระองค์ไม่เป็นของเบื่อ คนที่เบื่อคือคนไม่ชอบ นิสัยของคนที่ชอบแล้วย่อม ชอบใจอยู่เสมอ ฟังเวลาใดชื่นใจเสมอซาบซึ้งเข้าถึงภายในใจ ธรรมะลองคิดดูเถอะ ฟังทีหนึ่งแล้วฟังที่สองก็ยัง ดีอยู่เหมือนเก่ายังได้ความลึกซึ้งเข้าไปกว่าเก่า ผู้ที่ฟังเป็นต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าฟังไม่เป็นก็เบื่อ อย่างความดี ที่จะอธิบายต่อไปนี้ ความดีที่คนดีทำได้ง่าย แต่ความชั่วทำได้ยาก เพราะนิสัยของคนดี มีมาแต่เบื้องต้น มันเป็นพื้นฐานแต่ต้นมาแล้ว พอต้องพอพูดถึงเรื่องความดีก็ซาบซึ้งเขาถึงใจ ย่อมไม่เบื่อหน่าย คนที่นิสัยเป็นเช่นนั้น ด้วยอำนาจกุศลหนหลังก็พุกก็ว่าได้ หรือด้วยการ ศึกษาดี อบรมดี ย่อม เข้าใจในธรรมะที่เป็นของดี ยิ่งฟังเข้าใจเท่าใดก็ยิ่งซาบซึ้ง ยิ่งพิจารณาเข้าไปก็ยิ่งถึงใจ เมื่อมันถึงใจก็ฝังอยู่ในใจนั่นแหละ ความดีในที่นี้ พูดกันง่ายๆ ความดีนั้น ถ้าพูดทางเป็นภาษาบาลีเรียกว่ากุศล หรือบุญ ความดีความชอบมันเรียกว่าบุญเรียกว่ากุศล บุคคลที่ มีนิสัยเช่นนั้นแล้ว ย่อมฟักใฝ่แต่กุศล กุศโลแปลว่ากุศล ผู้มีความฉลาดกุศโลแปลว่าผู้มีความฉลาด ในอุบายต่างๆเพื่อความเจริญงอกงามของตน อย่างการกุศลที่ทำ ทำอยู่ทุกวันทุกวัน ให้มีเบื่อ มีมากก็ทำไปมากมีน้อยก็ทำไปน้อย มาถึงเรื่องกุศลแล้ว ไม่เบื่อ แต่ทำบุญสุนทานในประการต่างๆ ก็ไม่เบื่อ ว่าถึงเรื่องการรักษาศีลห้าศีลแปดมันก็ไม่มีเบื่อ กินไม่ได้เบื่อคนทานไม่ได้เบื่อคน คนนั้นต่างหาก มันไม่ถึงศีลถึงธรรมมันยังค่อยเบื่อ ทำสมาธิภาวนาก็ไม่มีเบื่อ ยิ่งทราบซึ่งเข้าถึงจิตถึงใจ ทำใจให้เบิกบาน ผ่องแผ้ว เกิดอุบายปัญญากว้างขวาง จิตใจที่หดหู่ก็เลยเบิกบานขึ้นมา จิตใจที่เศร้าหมองก็เลยผ่องใสขึ้นมา กุศลทั้งหลายเป็นอย่างนั้น กุศลนี้ท่านพูดถึงเรื่อง กุศลเจตนากุศลในจิตและกุศล การบุญการกุศลทางบุญในการทำบุญทั้งปวงหมดเกี่ยวกุศลทั้งนั้น การรักษาศีลก็เรียกว่ากุศล การทำสมาธิภาวนาก็เรียกว่ากุศล ปัญญาอุบายต่างๆก็เรียกกุศล ตลอดถึงมรรคผลนิพพาน ก็จัดเป็นกุศลทั้งนั้น กุศลมันกว้างขวาง ว่าถึงบุญกับกุศลมันต่างกัน ท่านอินทร์ท่านพรหมอยู่บน โลกุตธรรมยิ่งเหนือโลกซ้ำอีก นั่นในกุศล พูดอีก ท่านหนึ่งว่า ความดีคนดีทำง่าย ความชั่ว คนชั่วทำได้ยาก แต่ความชั่วคนดีทำได้ยาก คนชั่วทำได้ง่าย พูดง่ายๆอย่างใกล้ๆ คนที่เกิดมาต้องมีบุญมีคุณแก่กันและกัน ในโลกนี้ถ้าหากว่า เกิดมาพูดคนเดียวแล้ว จะอยู่ไงได้ อยู่ไม่ได้หรอกและไม่เกิดซ้ำอีกคนเดียวไม่เกิดซ้ำอีก มันต้องมีบิดามารดา จึงค่อยเกิดมา เกิดขึ้นมาก็สองลูกสองไอ้สองคนสามคนมา หลานเหลนมาตลอดกว้างขวางเข้าไป มันคนที่เกิดมาอยู่ด้วยกันนั้น ล้วนจะมีคุณแก่กันและกัน คนที่ไม่คิดถึงคุณของกันและกันนั้น อันนั้นก็จมอีกแล้ว มันจมอยู่ ก็ปิดไว้อีกแล้ว ไม่มองเห็นคุณ แม้แต่บิดามารดาก็ไม่มองเห็นคุณ คนเราเกิดขึ้นมา อย่างน้อยที่สุด ก็เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน การทำมาค้าขายการหาอยู่หากิน แลกเปลี่ยนซื้อขายซึ่งกันและกันล้วนแต่คนสองคนขึ้นไปอย่างนั้นน่ะเป็นตลอดทุกคนหมู่มาก จึงค่อยมีการแลกเปลี่ยนซื้อขายทำมาหากินต่อกันไปได้ ถ้าหากว่าไม่มีคุณ ไม่เห็นคุณของกันแล้ว หมดท่าอยู่ด้วยกันก็ไม่คิดถึงคุณไม่คิดถึงบุญคุณของกันและกัน โดยเฉพาะคือบิดามารดา ที่ให้กำเนิดเกิดเราเราเกิดขึ้นมาได้ชื่อว่า มีบิดามารดาคนเดียว ไม่มีถึงสอง ที่จะได้เกิดมาเป็นก้อนอะไรเป็นตนเป็นตัวนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นเลือดเนื้อของบิดามารดา เกิดมากระทั่ง เติบโตเลี้ยงใหญ่ ในการศึกษาเราเรียนเป็นผู้เป็นคน ทำมาหากินอาชีพเลย เลี้ยงตัวคุ้ม บิดามารดาไม่ได้เรียกร้องเอาเลย ทุนรอนที่ให้ไป ตั้งแต่เกิด ก้อนเลือดก้อนเนื้อของบิดา ทั้งตนทั้งตัวนั้น ไม่ได้เรียกร้องเอา มีแต่ถมให้ทุกทีมีแต่ขนให้ทุกที ให้อาหารการกินให้เครื่องนุ่งของห่ม ให้การศึกษาเราเรียน จนกระทั่งแต่งงานแต่งลูกแต่งเมียให้ เขาไม่เคยจะไปเรียกร้องเขา กระทั่งมีลูกมีหลาน ยังไม่นำซ้ำตามรักษาให้จนกระทั่งลูกอีกซ้ำ แต่ลูกมาแล้วก็ เอาไปให้พ่อแม่เลี้ยงซะอีก เป็นหนี้ตลอดเวลา หนี้โดยที่ไม่ คิดค่าเอา สักนิดเดียวเลย ไม่คิดจะเอาคืนมาเลย ในที่สุด ทำมาให้กิน เจริญรุ่งเรือง ถ้ามีเงินด้ามเงินเดือนก็ตามเถอะ พ่อแม่ไม่คิดจะเอาสักนิดเดียวของลูก กลัวแต่ลูกจะ ไม่มีกลัวแต่ลูกจะไม่รวย อดทน กระทั่งการอยู่การกินทุกสิ่งทุกอย่าง สะสมมาให้ลูกให้เต้า คุณของบิดามารดาเพียงแค่นี้มากมายเหลือที่จะพรรณนานับ บรรยายจนกระทั่ง แต่วันเกิดจนวันตายก็ไม่มีที่สิ้นสุด คุณของบิดามารดา หากว่าใครไม่มีบุตร ไม่รู้จักคุณ ว่าบิดาคือมีคุณยังไง ผู้ชายถ้าไม่มี ไม่ได้แต่งงานไม่มีภรรยา และไม่มีลูกก็ไม่รู้จักคุณของ บิดา คือต้องรับภาระทุกอย่าง ว่าโอ้บิดามารดาของเราบิดาของเรามีภาระอย่างนี้รับภาระอย่างนี้ ผู้หญิงถ้าหากก็มี สามีมีลูก ก็ไม่รู้จักรับภาระไม่รู้จัก ธุระของมารดา ถ้าหากคนใด ยังไม่มี บุตรหรือยังไม่มีสามีก็ยังไม่รู้จักคุณของมารดา มีตัวอย่าง อย่างครั้งพระเจ้า อชาตศัตรู กำลังคึกคะนอง คิดอยากจะ เสวยราชอาศัย การชักชวนพระเทวทัต ให้ฆ่ามาให้ฆ่าพระราชบิดาคือพระเจ้าพิมพิสารเสีย จะได้เสวยราช แทน ส่วนเราก็จะฆ่าพระพุทธเจ้าแล้วเราก็จะได้เป็นพระเจ้าแทน โน่นน่ะความคิด ใหญ่โตโหฬาร พระพุทธเจ้าไม่ใช่การตกแต่งเมื่อใด พระเทวทัตลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าแท้ๆคิดขนาดนั้น มันน่าอเนกอนาถไม่ใช่น้อย พระเจ้าชาติศัตรูหลงเชื่อ พระเทวทัต เมื่อจับพระราชบิดามาทนทุกข์ทรมาน ให้เอาไว้ในในเรือนจำ ให้มารดาไปส่งเข้า อยู่นานมาก็ยังมีชีวิตอยู่ถามเขาว่ายังมีชีวิตอยู่ไหมบิดาของเรา ยังมีอยู่เอาห้ามไม่ส่งเข้า ให้บิดาไปมารดาไปส่งเข้า มารดาอุตสาห์ เอาใส่มวยผมไปเอาเข้าใส่มวยผมไป อยู่มานานมาถามว่าเป็นยังไงบิดาของเรา ยังมีชีวิตอยู่ไหมยังมีชีวิตอยู่ รู้จักว่ามารดาซุกใส่มวยผมเข้ามวยผมไป ไปให้ทานให้เสวย ห้าม คนที่สุด ต้มเข้า เปียกๆแล้วเอา ทาตามตัวนั่น ให้ถึงให้บิดาให้พระราชสามีเบียร์ทาน ยังมีชีวิตอยู่ไหมเอาต่อมายังมีชีวิตอยู่ถามว่าราชไอ้ ไอ้ราชบุรุษที่ รู้จักว่ายังมีชีวิตอยู่มารดาในบิดาของพระองค์ ห้ามไม่เด็ดขาดไม่ให้ไปหา ในพระหาก็เจ้าที่ศาลก็ เดินยังกลมอยู่ อยู่บนยอดเขา ถามเขาว่าเป็นยังไงพระราชบิดาของเรา ยังยังมีชีวิตอยู่เดินยังกลมอยู่เขานี่คนไปเชือดฝ่าเท้าฝ่าพระบาทของพระเจ้าที่ศาล เอาน้ำเกลือไปลาด จนกระทั่งสิ้นพระชน ในวันสิ้นพระชนนั่นแหละ พระราชบุตรของพระเจ้าอชาตศัตรู เกิดในวันนั้น พระมาทั้งหลายยังปรึกษากันว่า จะเอาเรื่องนี้ไปกราบทูลพระเจ้าชาติศัตรูยังไงดี เอาเรื่องพระราชบิดาสิ้นพระชนกราบทูลก่อนหรือหรือว่าจะเอา เรื่องพระราชบุตร ประสูติ มีคนหนึ่งบอกว่าเอาเรื่องพระราชบุตร ไปกราบทูลก่อน พอเอาเรื่องพระราชบุตรไปกราบทูล ว่า วันนี้ พระราชบุตร ของพระองค์ประสูติแล้ว รูปสวยสดงดงามพร้อมด้วยลักษณะทุกประการ สมควรที่ได้รับเป็นราชทายาท เกิดปลื้มปีติในตัวพระทัย หาประมาณไม่ได้ มีอมาตย์อีกคนหนึ่ง เอาเรื่องพระราชบิดาสิ้นพระชนม์ไปกราบทูล บอกว่า พระราชบิดาของพระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว สลดสังเวช จนกระทั่ง ไม่หาที่สุดไม่ได้ โอ้โหบิดาของเรารักเรานี่ขนาดไหน เรารักบุตรขนาดนี้ ราชบิดาจะรักเราถึงขนาดไหนกัน ได้ความสลดสังเวชมากที่สุด วันหนึ่งยังถามพระราชมารดา ราชบิดา รักหม่อมฉันขนาดไหน พระราชมารดาบอกว่า ก็รักเลยสิ คราวหนึ่งเป็นฝี ที่ไหนก็ไม่ทราบกัน เป็นฝี น้ำหนองอะไรมันใส่หนองจนกระทั่งติ่งจึงก็เต็มที่ ไม่ยอมให้ หมอเขามาผ่า ราชธิดาอุตส่าห์จูบพระโอษฐ์จูบ ฝีนั่นเอาน้ำหนองออก ขนาดนั้นเชียวหรือโอ้โห พระสลดสังเวชใจอย่างมากที่สุด ในตอนหลังครั้งหนึ่ง นานมาแล้วไปเฝ้าพระเจ้า อายตอนนี้อายพระพุทธองค์ จะเข้าไปวัดตัวละอายที่สุด วันหนึ่งโกมารภัจ ในกลางคืนวันนั้นพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าศัตรู นั่งไปชุมอยู่ พระจันทร์เสวยเลิกเต็มดวง ผ่องใสสะอาดคิดถึงเลือด เราจะไปยังไงดีวันนี้ เราไปเอา ยกทัพไปรบศึก เมืองใดจะดีหรือไปที่ไหนจะดี ต่างองค์ต่างคนก็ เข้ามาทูลด้วยประการต่างๆไปรบเมืองนั่นเมืองนี้ต่างองค์หรอก ชวนให้ไปหาอาจารย์ของตน ที่ เป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังทุกคน ฟังทุกทุกคนทุกคำ โกมารภัจบอกว่า ไปหาพระองค์เถอะ อยู่นี่ก็ใกล้นี่ไม่ไกลหรอก ชอบจังไปก็ไปเอง ภายในกลางคืน เข้าไปในวัด มณีเวกสงบสงัด เอ๊ะก็มาแล้วพัดอีก หลอกแล้วมา ส่งไปชนแล้วมามาฆ่าแล้วก็มา สั่นเคลื่อนตกใจ ก็หมอก็มาแล้วพัดก็บอกว่าอย่ากลัวเลยถ้ากงไม่หลอกพระองค์มากูดมาประหารก็มาปรงไปชนหรอก เดี๋ยวไปจะเจอพระองค์หรอก พระองค์เดินจงกรมอยู่ เออก็แฮมพระองค์ก็เลย เข้าไปหาพระองค์ พระองค์เทศนาให้ฟัง ทั้งกลัว ก็แสนกลัวทั้งอายก็แสนอาย ในวันนั้นเทศนาอย่างยืดยาวให้ฟัง เรื่องคุณบิดามารดา พระเจ้าศัตรูพระเจ้าศัตรูสลดสังเวช ถ้าหากไม่ฆ่าบิมารดาบิดาแสดงจะได้สำเร็จของผลนิพพาน แต่วันนั้น อาศัยการทำกรรมหนักที่สุดถึงฆ่าบิดา จึงไม่ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเพียงได้เกิดศรัทธาเลื่อมใส ต่อมาจึง พระนิพพานได้จึงเป็นศาสนูปถัมภ์ยกสังขายนาครั้งแรก อันนี้ยืดยาวพูดไป เรื่องคุณของผู้มีคุณ ย่อม ไอ้คนผู้มีคุณแก่ตน ย่อมทำคุณสนองตอบแทน กตัญญูกตเวทิตาเป็นเครื่องหมายของนักปราชญ์ ถ้าหากไม่คิดถึงบุญคุณของกันและกันแล้ว คนเราก็จะเป็นสัตว์จำพวกหนึ่ง ไม่ใช่มนุษย์ แต่นี้หากว่าคิดถึงบุญคุณของผู้มีคุณ จึงค่อยทำคุณงามความดี อันนี้เรียกว่าตอบแทนซึ่งกันและกัน ในวัฏฏะสงสารเวียนว่ายแต่เกิด มันต้องคิดถึงบุญคุณของกันและกันอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา วกเวียนไปไปมามาไม่มีที่สิ้นที่สุด แต่ว่านั่นก็เป็นปัจจัย การสร้างคุณงามความดี กตเวทีตอบแทนบุญคุณผู้มีคุณ เป็นปัจจัยให้ส่งเสริม ไปสู่มรรคผลนิพพานได้เหมือนกัน พื้นฐานมีอย่างนี้ มันยังค่อยเป็นไป เพื่อมรรคผลนิพพาน ถ้าไม่มีพื้นฐานก็ขาดตอน หมดท่า แล้วจะทำคุณงามความดียังไงได้ อย่างสัตว์ที่ไม่มีความรู้ ไม่มีกตัญญูกตเวที ตอบแทนซึ่งกันและกันเป็นอัปภาคบุคคล คือไม่สามารถจะได้สำเร็จมรรคผลนิพพานได้ กตเว กตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของ คนผู้ดี ต้องยึดหลักอันนี้ เป็นเกณฑ์ สิ่งทั้งหมดที่อธิบายมานั้น บุญก็ดีกุศลก็ดีที่อธิบายบุญนั้นพูดถึงเรื่อง ไอ้ กามาพจรกุศล เรียกกามาพจร กุศลนั้นเรียกพูดถึงเรื่อง ไอ้ กามาพจรด้วย รูปาพจรด้วยโลกุดรด้วย เรียกว่าเหนือโลก ก็มารวมในกตัญญูกตเวทีนี้เหมือนกัน ธรรมทั้งหลายนั้น ถ้าหากพูดกว้างๆก็เป็นกว้าง มันพูดรวมเข้ามาแล้วอยู่ที่หัวใจของคนคนเดียวนะอันเดียวนั่นนะที่หัวใจอันเดียวนั่นนะ สร้างความดีอะไรทั้ง ออกจากหัวใจทั้งนั้นถ้าใจเป็นกุศลแล้วก็เป็นกุศลตลอดเวลา ถ้าใจเป็นกุศลแล้ว ก็ไม่เกิด พระพุทธเจ้าท่านเทศนาลงมาให้รักษาหัวใจของตนคนเดียว ไม่รักษาอื่น ธรรมะ ธรรมะสอนของพระพุทธเจ้ารวมมาที่หัวใจ คือแก้ที่หัวใจความลุงที่หัวใจให้เกิดที่หัวใจ ถ้ามันมีใจไปแล้วหมดท่า คนเราทำอะไรไม่ได้ อันนี้หากมีใจอยู่ยังค่อยทำดีทำชั่ว แต่หากเลือกเอาความชั่วออกเสีย รักษาได้ความดีนั้นไว้ได้จึงเรียกว่ากุศล อธิบายมา ก็สมควรโดยเวลา อิสิตังมทิตังตุหัง ขิปะเมวะ สมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติคายโกภวะอภิวาทนาสีทิสนิจังมุทาปจายโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง